มาที่หุ้นเด่นดีกว่านะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเลือกตัวซ้ำนะ จริงๆเพิ่งเลือกไปสัก 2-3 วันที่แล้ว แต่ว่าก็ตามที่เล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าคิดว่ามันน่าจะยังแข็งแรงก็คือตัวกลุ่มธนาคารนะ วันนี้เลือก BBL มาย้ำอีกทีหนึ่ง ช่วง 2 วันนี้ก็ขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แข็งกว่าตลาด หนึ่งคือกนง.สัปดาห์หน้าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ 0.25% มาที่ 2 แล้วก็ BBL มองขึ้นไปจบที่ 2.5 สิ้นปีนี้นะบูผมว่าน่าจะบูที่สุดเลยนะ ผมไม่เห็นเฮาส์ไหนมองถึง 2.5 นะ เต็มที่ก็ 2.25 เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นก็จะเป็นบวกกับตัว NIM ของเขาที่จะขยับตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็พอร์ตลูกหนี้ของ BBL เนี่ยเป็น ธุรกิจขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นดอกเบี้ยลอยตัวที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างที่จะสูงที่สุดในกลุ่ม ส่วนคุณภาพหนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นเพราะว่าด้วยความที่ฐานลูกค้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับ SME หรือว่ารายย่อยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมกำไรน่าจะค่อนข้างแข็งแรงนะ ปีนี้น่าจะโตได้ 16% สำหรับตัวกำไรปกตินะครับ แล้วก็กลับมาที่ สิ่งสำคัญเลยของ BBL ก็คือ valuation เนี่ยเทรดที่ price to book เนี่ยแค่ 0.6 เท่านะฮะ ก่อนโควิดเทรดอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี 0.8 ดีๆ ก็ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจาก 0.6 กลับไป 1 ได้สมมตินะสมมติกลับไปเป็นปกติเลย 1 เท่าเนี่ย ก็คือ upside เนี่ย น่าจะสัก 80% ไหมถ้าเกิดว่าเอาแบบปกติเลยนะ ก็คือราคา BBL เนี่ยอาจจะกลับไปได้ถึงระดับแบบ 200 นะครับ 200 กว่าก็ 50% upside ในกรณีที่แบบ best case นะกลับไปเทรด P book 1 เท่า ในกรณีแย่ๆ 0.8 เท่าเนี่ย ก็ต้องมีเลข 180 นะ ผมว่าต้องเห็นสัก180 ราคาเป้าหมายตลาดให้กันเนี่ย 185.77 นะ จริงๆ อันนี้ยังไม่ถึง 0.8 เท่า book เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยคิดว่า downside จำกัดผลกระทบจากเรื่องของความเสี่ยงนโยบายใหม่ๆของรัฐบาลใหม่เนี่ยน้อยนะครับ เลยเลือก BBL มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 185 บาท 186 บาทนะครับที่ตลาดให้กันไว้นะครับ ตัวกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าแข็งกว่าตลาดชัดเจน แล้วก็เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับหุ้นเด่นของเรานะครับ BBL